ดูเพื่อนๆใหญ่ ใหญ่ ได้ยินแต่เสียงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใช้แบตเตอรี่เสียงมันเบา นู่นพี่เมิน วันนี้ฝนไม่ตก ไปตัดรั้ว อยู่ด้านนู้นเห็นป่ะเนาะ <laughs> สามีขยันแห่งชาติ ตัดมา เสร็จพอดีเลย นู่นตัดมาตั้งแต่นู่นแล้วเนาะ เสียงมันไม่ดัง เสียงเบาๆเนาะ ถ้าเป็นเบนซินนะเสียงดังมากเลย แล้วก็เบาด้วย อากาศช่วงนี้ก็แบบนี้เลย แต่ว่าหลังจากวันนี้ไปฝนไม่ตกแล้วนะคะแต่2 วัน 2 วันจะเป็นอย่างนี้ก่อนไม่มีแดด หลังจาก2 วันไปทีนี้ก็จะแดด แต่ว่าก็ ไม่ร้อนเท่าไหร่25 องศา สูงสุดอะนะ ยายก็ตัดต่อคลิปอยู่ในบ้านแหละยังไม่ได้ ออกมาหรอกออกมาตอนนี้มัน ทำอะไรไม่ได้หรอกมันเปียกหมดทุกอย่างนะ เนาะ เดี๋ยวยายจะไปถ่ายให้ดูตอนไอ้ด้านนู้นสูงมากเลยอ่ะ แป๊บเดียวเอง ต้นพรุนป่าขึ้นเองดูเพื่อนๆ <laughs> นนที่ยังไม่ตัดเห็นปะ <laughs> ที่ยังไม่ตัด ดู ด้านนี้ไม่เท่าไหร่ ด้านนี้มันไม่ค่อยสูงอะเพื่อนๆ เนี่ย เท่าคอเท่าอกใหญ่แต่ด้านโน้น สูง เพราะว่าดินมันไม่เสมอกันตัดยาก สามีขยันแห่งชาตินี่ เมียยังนอนอยู่ <laughs> เมียมาให้กำลังใจ พักพักพัก ฟักทองยายมดตรงนั้นนะฟักทองยายมดมดฟักทอง ฟักทองมีอยู่ 2-3 ลูกตรงนั้นมด นี่ลูกหนึ่ง ยังไม่แก่ ตรงนั้นอีกลูกหนึ่งตรงนั้นขาดแล้วแหละตรงนั้นน่าจะแก่แล้วมั้ง นี่ เริ่มแก่แล้ว เอาไปด้วยดีกว่า ดูสลัด ยายเอามาโยนโยนทิ้งไว้ ดูมันขึ้น เมล็ดสลัด นี่ไง นี่ไง ที่ยายเคาะเคาะเสร็จแล้ว ยายก็เอามาโยนทิ้งไว้ ทั้งผักชีลาว ทั้งสารพัดนี่ แต่ว่าคงไม่ได้กินแล้วแหละ สลัดไม่แน่ เพราะว่าสลัดมันโตไว แต่แน่นๆ อย่างนี้ไม่ได้กินแล้ว นู่นตรงนู้นนะที่เป็ดกินเมื่อวานนะ เดี๋ยวอีก 2-3 วันให้ดินแห้งก่อนจะมาขุดมันฝรั่งออกให้หมดเลย ไม่รู้ว่าหนูกินหมดหรือเปล่านะ นี่น่าเสียดายมากเลย เป็ด เดี๋ยวยายจะหานี่ หาดีๆ นี่ ขุดใส่กระถางไป ไม่รู้ว่าจะโตไหวหรือเปล่านะ ไว้ในบ้านผัก นี่ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเอาออก จะปลูกกระเทียมแล้วเพื่อนๆ นี่ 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 เอาใส่กระถางเนาะ เนี่ย ถ้ารุ่นนี้นะ ถ้าตัวทากไม่กินนะ พอได้กินแล้วแหละเนี่ย รุ่นนี้นะ ตั้งเยอะ ยายหว่านไว้แถวๆ นี้ น่าเสียดาย ไม่มีอะไรแล้วในสวน ดูสตรอเบอรี่ยายดูเอา <laughs> ไม่ทำแล้วแหละ มันไม่นั่นแล้วแหละ เดี๋ยวมันก็หนาว มันก็ตาย รอปีหน้าอย่างเดียวมาถอน เนี่ย ที่ยายถอนวันนี้ยังดูดิ ทั้งหญ้าทั้งสลัดขึ้นเต็มเลย แมงลักก็ทั้งอยากรอดทั้งอยากไป ฝนตกตกมานี่ นี่ มันเขาขึ้นมาใหม่นี่ แต่ว่านี่ หนาวก็ <laughs> ทั้งอยากรอดทั้งอยากร่วงแล้วนะ ใบมันร่วงแล้วนี่ มันหนาว เห็นไหม พริกนั่นนะ ดูดิ ทำไมยายถึงไม่ปลูกเยอะ เห็นไหม วันนั้นมา โอ้โห วันนั้นมานะเพื่อนๆ ที่ร้อนๆ วันนั้นนะ เริ่มแดง ไปๆ มาๆ คงที่แล้วจ้า ไม่ดงไม่แดงแล้วนี่ แต่รอดู รอดูว่ามันจะ 25 องศานานแค่ไหน ถ้านานมันก็จะพอได้กินอยู่ พอได้เก็บพริกแดงอยู่ เนี่ยมันน่าเสียดายไหมล่ะเพื่อนๆ ถ้าเนี่ย ทุกทีนะ ส่วนมากนะ ยายกลับเมืองไทยเนี่ย พริกจะอยู่อย่างนี้เลย โอ้ย เสียดาย เสียดาย <coughs> มันไม่แดงอะ <coughs> พริกเขียว พริกเขียวเราก็กินไม่หมดเนาะ มันเยอะเกิน นี่ต้นนี้เริ่มพันธุ์นี้เดี๋ยวจะเก็บไว้หน่อย นี่แหละ เพาะนะ ตั้งแต่หลังปีใหม่เพาะเลยอยู่นี่นะ แต่ยายไม่ได้อยู่เนาะ มันจะได้สุกไวเนาะ ต้นมันจะได้แก่ มันจะได้ออกลูก มันจะได้สุกไว มกรากุมภาเขาเพาะแล้ว ยายอะมีนา จะเมษาแล้วถึงได้เพาะ สวยจริงๆ เนาะ ดอกไอ้เนี่ย ดอกโหระพา มะเขือเทศก็เริ่มหมดแล้ว ไอ้นี่ไม่สุกได้กินหรอกนี่ เห็นไหม แต่ก่อนสุกแบบเก็บไม่ทัน เดี๋ยวนี้อยู่แค่นี้ อยู่อย่างเงี้ย ดูดิ ไม่ไปไหนเลย ไม่ยอมสุก เขาจะเก็บ ถ้าช่วงสุดท้ายแล้ว หน้าหนาวมา เขาจะเก็บไปห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ไว้ให้มันสุก แต่มันก็จะไม่อร่อยเหมือนสุกจากต้นนะเนาะ นี่ เดี๋ยวดูถ้าอากาศดี ยายจะเก็บไปตากอีกรอบนึง น่าเสียดายมันเนาะ เก็บไปตากอีกรอบนึง อันนี้ก็ไม่ยอมแก่เลยนี่ ดอกหอมญี่ปุ่นนี่ ดูดิ ของปีที่แล้วเนาะ นั่นไง ปีนี้ยายปลูกไว้กินปีหน้า กินปีนี้ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันยังไม่โต ถ้าอยากกินก็ไปเก็บไปกินได้ นี่ ถั่วฝักยาวไทย <laughs> ที่มันหลงมาเนี่ย ดูดิ มันหนาวแล้ว มันไม่ได้แก่แล้ว มันก็เกริ่นอยู่อย่างนี้เลย นี่ <laughs> ติดลูกมา ในบ้านผักออกจะอุ่น ไม่ติดเลย มีแต่ใบ นี่ อาหารยายวันนี้ พี่หมื่นกินเข้าไปแล้ว ยายไม่ได้ถ่ายให้ดู แพนเค้กนะคะ แพนเค้ก ทำแพนเค้กแล้วก็จะกินกับ เนี่ย เขาก็จะมาม้วนม้วนม้วน แล้วก็จะกินกับแยม นี่ ยายทำให้สองแผ่น แฟนยายกินหมดไปแล้ว เหลือแค่นี้อิ่มแล้ว ไปนอนแล้ว ส่วนยายนี่ เหลืออุ่นของเก่ากิน ผัดเผ็ดหมูสามชั้นวันนั้นนะนะ ตอนเช้าก็นี่ซาลาเปามาอุ่นกิน อันนี้ก็ขนมเค้กทำเมื่อวานตอนกลางคืน นี่ อากาศหนาวๆ มีแต่ของกินเพียบ มายายขอไปกินข้าวก่อนเด้อ ไม่ได้ทำวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวสายๆ หน่อยเดี๋ยวจะทอดไส้กรอกชิม วันนี้กินนิดนึงก่อน เดี๋ยวทอดไส้กรอก อยากกินไส้กรอก ซาลาเปาก็ โอ้ แข็งแล้วอะ ไม่ได้ปิดไว้เนาะ ไม่เป็นไรหรอก อร่อยอยู่ดี เอ้ยว่าจะกินไส้กรอกไม่ได้กินแล้วแหละดู ข้าวเต็มจาน กลับหมด โอ้ยอิ่ม อิ่มเกิน หยุดก่อน ไส้กรอกไม่ได้กินแล้ว รอดูก่อน